นะคะ จากนนทบุรี สวัสดีคุณวรรณาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า มีเรื่องอะไรคะ
อยู่เมืองนนท์อยู่ตรงไหนอะเนี่ยเมืองนนท์น่ะ
อืม น้ำท่วมไหมคะเนี่ย
ไม่ท่วมค่ะ
ไม่ท่วมนะเชิญเลยครับถาม
ค่ะ ถามเรื่องอะไรคะ
ถามประเด็นไหนครับ
อ๋อ พอดีลูกลูกชายเขาไปโดนจับรถเทรลเลอร์ไปทุกแมคโครไป
ครับ
ไปทางอยุธยาเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็พอดีโดนจับปีฝ่าแล้ว ก็ยังยังอยู่ที่โรงพักนะเขาบอก แต่แต่เขาไปขึ้นศาลนะสามเที่ยวแล้ว
ทุก ลูกเจอข้อหาอะไรอะครับ
ข้อหาบรรทุกน้ำหนักเกินร่วมตันน่ะ
โอ้บรรทุกน้ำหนักเกินข้อหาสำคัญซะด้วยสิ
ค่ะ
ค่ะ
เออแล้วศาลตัดสินแล้วหรือยัง
ศาลก็ ตัดสินสองเที่ยวสามเที่ยวแล้ว แล้วเขารออีกเที่ยวนึงก็จะตัดสินว่า จะเอาไปทอดตลาดหรืออะไรไม่ทราบค่ะ
ขายทอดตลาดใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเป็นทรัพย์ของลูกชายไหมอะ
รถเป็นของลูกชาย
เป็นรถ
แต่แต่ชื่อเป็นของลูกสะใภ้นามกุลเดียวกัน
อ
อ๋อตกลงก็แสดงว่าศาลตัดสินแล้วริบ
ื ม จดทะเบียนใช่ไหมคะ
ริบริบนี่โทษหนักเห็นไหมบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยนะครับเพราะว่า
อ่าค่ะ
ค่ะ
กฎหมายเขาเข้มงวดเอาจริงเอาจังนะพวกบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยนี่คือ
มองข้ามไม่ได้นะ ค่ะ อืม
ค่ะ
นโยบายเลยแหละเพราะฉะนั้นเขาก็
ค่ะ
ค่ะ
ริบของกลางนะ
อันนี้คือยึดรถไปเลย
เออยึดรถเลยอ่ะนะใช่ไหมเอาไปขายทอดตลาดใช่ไหม
โอ้
เขาว่าอย่างนั้นนะนะ แล้วทนายหาทนายไปตั้งสามสี่คนหมดไปแสนฝ่าแล้ว
ทีนี้จะถ อืมทีนี้จะถามว่าอย่างไรล่ะครับ
โอ้โห
เขาจะให้ถนอมช่วยทำยังไง ให้เสียค่าปรับเขายอมสองสามแสนเขาก็ยอมจะเอารถมาใช้เกี่ยวข้าวอะไรอย่างเงี้ยเป็นทุกรถเกี่ยวกัน
คือรถเทรลเลอร์ใช่ไหมที่ว่านี่คือรถเทรลเลอร์ใช่ไหมอ่
เป็นรถเทรลเลอร์ค่ะ
อืม
ค่ะ
า บรรทุกน้ำหนักเกินนี่เป็นเรื่องสำคัญเลยอ่ะ
ต่อยอดอาชีพไง ค่ะ
ค่ะ
มีโทษ
อืม
เขาเขาก็ไม่เคยเกินแล้วเขาก็ไม่รู้ว่ากฎหมายเป็นยังไงงงงเงาเงากัน
อืม พอเจอคดีไปก็เนี่ยนะ
อืมแล้วขึ้นศาลที่จังหวัดไหนเนี่ย
ศาลก็ต้องไปอยุธยานะคะ
อยุธยาศาลตัดสินแล้วแล้วก็ตอนนี้เขาจะเอาไปขายทอดตลาดแล้วหรือเปล่า
ยังค่ะเขารออีกเที่ยวหนึ่ง
รอตัดสินรอยังรออีกอีกศาลหนึ่งเหรอสองศาลแล้วก็เหลือเหลือฎีกานี่แสดงว่าสู้ถึงฎีกาสิป้า
ค่ะเขาเขาเขา ค่ะค่ะ
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมถามความรู้จากผู้ผู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นิดหนึ่งท่านอภิชาติไพรุ่งเรืองนะครับนายก
ค่ะ
ประธานสหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยท่านอภิชาติครับ
ครับมีอะไรครับท่าน
กำลังสดอยู่ทางหน้าจอ NBT นะครับคุณพี่วรรณาเนี่ยแกบอกว่าลูกชายแกขับเทรลเลอร์
ค่ะ
นะครับแล้วบรรทุกน้ำหนักเกินถูกฟ้องดำเนินคดีนะครับ
ครับ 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 ครับ
คดีคดีบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยศาลหรือว่าในทางกฎหมายเนี่ยยังไงครับเขาไม่ได้ปรับอย่างเดียวใช่ไหมเขายึดรถเลยใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับ
แล้วก็ผู้ที่ขับขี่ก็จะถูกโทษอาญา
คนขับโดนอาญาแล้วก็รถถูกยึด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วสหพันธ์เนี่ยตอนนี้กำลัง รณรงค์ในเรื่องของตรงนี้อยู่
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพนักงานขับรถเนี่ยก็ ขับรถเพื่อมาหาเงิน
ครับ
ในเมื่อผู้ว่าจ้างหรือผู้ นายจ้างใช่ไหม
ครับ
ไปบอกเขาบอกว่าเฮ้ยคุณแบกน้ำหนักเกินไปเลย มีอะไรผมเชียร์แต่พอสุดท้ายแล้วเชียร์ไปก็จริงแต่
อืม
คนรถก็รับกรรมจะต้องเข้า เข้าซัมเต
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้ผมรณรงค์ว่ามันไม่สมควรนะครับแล้วก็อยากจะรณรงค์ว่าปัญหาของมันที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะต้อง มาดูกันนะฮะว่าต้นเหตุ ของการที่มีปัญหาของรถบรรทุกน้ำหนักเกินและทำให้ถนนเสียหายเนี่ยมันมาจากผู้ประกอบการที่เห็นแก่ตัว
อืม
นะครับ แล้วก็ไปให้คนรถทำผิดกฎหมายแล้วทางผู้ว่าจ้างก็ลอยตัวไป
ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นผมคิดว่าตรงนี้นะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่าจะพิจารณานะครับ ผมเคยเสนอไปยังคนที่เกี่ยวข้องตรงนี้นะครับว่า
ครับ
ต่อไปคนที่ว่าจ้างเราบรรทุกเนี่ยจะต้องรับผิดชอบกับเราด้วย
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่จ้างคนไปยิงคน
อืม
ต้นเหตุมันก็จะไม่เกิด
ครับ
ฉันใดก็ฉันนั้นแบบเดียวกันเลยครับ
ครับเอ่อคนขับคนขับนี่เขาจะรอลงอาญาหรือจำคุกจริงที่ผ่านมาประสบการณ์
นะฮะ ก็แล้วแต่ครับศาลก็จะดูเจตนาครับ
อืม
ดูเจตนาครับ
ก็นับ
ถ้าน้ำหนักเกินมากศาลก็จำคุกอย่างเดียวแล้วก็ปรับด้วย
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าว่าเกินไม่มากเท่าไหร่โดยไม่เจตนาอย่างนั้นก็ศาลอาจจะพิจารณารอลงอาญาเป็นต้นนะ
ของกลางล่ะรถที่ทำผิด
ของกลางก็ยึดฮะ
ยึด
ยึดฮะ
อืมอืมโอเค
แต่ถ้าพิสูจน์ได้ว่ายังเช่าซื้ออยู่ก็ ท่านเองก็ต้องทำเรื่องไปกับทางศาลให้เข้าใจไว้
ครับ
นะฮะ
เอาละ
แต่ถ้าคุณถนอมเป็นเจ้าของรถ
ครับ
แล้วไป บรรทุกน้ำหนักเกินโดยให้พนักงานขับรถบรรทุกน้ำหนักเกิน เขาก็จะยึดรถ
อืมยึดรถเลยโอเคขอบคุณท่านอภิชาติที่ให้ความรู้ตรงนี้นะขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ต่อสายสดๆเลย
อ่า นี่เป็นอีกหนึ่งความรู้นะพี่วรรณา
ค่ะ
ค่ะแต่แต่เรื่องจริงค่ะคุณถนอมคนที่ขับเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลหรอกเขาเป็นลูกน้องของกำนันจง
ครับ เอาไม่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 เอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่อเอางี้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 เนี่ยเนี่ยที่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 พี่บอกว่าที่เมื่อกี้นะที่พี่วรรณาบอกว่าจะทำยังไงจะเสียสักสองแสนสามแสนฉันก็
อ่าไม่เอ่ยชื่อนะคะคุณป้าค่ะ นะคะ อ่า <chuckles> อืม อืม
ค่ะ
ยอมอ่ะนะมันไม่ได
จ้า
ค่ะ
้ไงเห็นไหมเนี่ยผู้ขับ
อ๋อ
คนขับก็โดนอาญานะจะส่วนว่าจะโดนจำคุกจริงหรือว่าแค่รอลงอาญาขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงศาลก็พิสูจน์ศาลยอมรับสารภาพศาลเมตตารอลงอาญาถ้าดูแล้วมันจงใจเจตนาอย่างเงี้ยนะอาจติดคุก
อืม รอลงอาญา อืม
นะครับไม่รอลงอาญาสองรถของกลางก็ต้องรีบไปขายทอดตลาดอย่างที่นี่แหละผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการขนส่งรถบรรทุกในท่านพูดเมื่อสักครู่นี้
จ้า อ่า
ค่ะ
พี่วรรณาไม่เป็นไปตามอื่นนะครับขึ้นศาลไปตามปกติรอศาลตัดสินนะพี่นะ
จ้า
นะคะ
อ๋อพอพอ พอดีค่ะเนี่ย ไม่ไม่ได้นะเราคนขับคนเนี้ยนานๆก็จะจะจะมาว่างมาขับไปเที่ยวรถไม่ได้ไปทุกที่ไหนเลยเป็นรถของฉันเองรถแมคโครอ่ะ
อืม
อืม
จะเอาไปเขาเขาไปเปิดอู่
เขา เขาไม่ดำเนินคดีกับพี่ก็บุญแล้วถ้าคุณอภิชาติพูดเมื่อสักครู่นี้นะพี่นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นผู้ว่าจ้างไงครับพี่
<chuckles> นะคะ อืม
เขาเขาไปเสียตังค์ให้คนคนขับมันพูดเองมันเสียไปห้าพันแล้วคนขับนะ
อืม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 เอาแค่นี้ก่อนครับพี่วรรณาครับครับพี่ครับ
มันเป็นทุกข์ไอ้นั่นไง ใช้น้ำ
ให้ศาลตัดสิน
ใส่น้ำมันไป เขาใส่น้ำมันไปเต็มแมคโครแล้วก็เต็มรถรถ
ครับ
รถเทรลเลอร์มันก็เลยเกิน
ครับ อ่า
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เอานะเอานะให้ศาลตัดสินไปตามข้อเท็จจริงนะสวัสดีครับ
นะ สวัสดีค่ะ
อ่า